โอ้ยลูกมันหล่นมาจากไหนเนี่ย
เอาไปไว้ยังไงให้แม่มันเจอดีเนี่ย น้องนก
นกเขาเลยนะเนี่ย
ร้องใหญ่เลยอ่ะ ตัวน้อยเดียว หนู โอ้หนูหนูหนู
รถเหยียบ
โอ้ย หมดแรงเลย
หนูไม่ได้แซมไม่ได้
กินอะไรได้บ้างเนี่ย แซมไม่เอานะคะแซมไม่แกล้งน้องนะ
ดูเขาปีกกลางปีกเลย
เขากลัวเขากลัว
เออ เนาะ หนูไม่ได้
แซมไม่เอาลูกไม่เอาน้องกลัวน้องกลัว โอ้น้องไม่กลัวนะน้องไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวพาไปคืนแม่นะลูกนะเดี๋ยวพาไปหาแม่นะ
กัดเขาไม่ได้นะเดี๋ยวบาป
ปีกหนูค้างเหรอน่ะ
เออเป็นไรอ่ะ อืม ไปไปนอนนะ นั่นนั่นนั่นนะ
นี่ได้ยินเสียงใช่แม่หนูหรือเปล่า ไปดูไหมใช่แม่หนูไหม
น้องแสน
ไปไหมลูกไปไหม แซมไม่เอานะลูกแซมไม่แกล้งน้องนะไอตัวแสบไอตัวแสบ
ไม่เอานะ
หนูไม่เข้าใกล้น้องมากนะน้องกลัวนะ
เออดูเนาะไม่ได้
โอ้เขาแย่งที่นอนแซมใช่ไหม
หนู
โอ้มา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 ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวมา มาไม่ต้องกลัวนะ ว้ายบินบินบินเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บไม่เอา มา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 เดี๋ยวพาไปหาแม่เดี๋ยวพาไปหาแม่
ระวังหล่น หล่นลงมาเจ้าแซมฟาดตายเลยนะเนี่ย
ไม่บินนะลูกนะหล่นเดี๋ยวโดนไอหมาซนมันกัดเอานะ แซมไม่กัดหรอกแซมแค่อยากดมน้อง
มาจากไหน
ไอตัวนี้มันก็สนใจน้องจริงๆเลย
ปล่อยในป่าค่ะ
ไปไปเดี๋ยวพาไปหาแม่นะลูกนะเดี๋ยวพาไปหาแม่นะ
นี่แม่มันหรือเปล่า
คนนี้ก็สนใจอยากเล่นกับน้องเหรอลูกหนูอยากดูน้องเหรอคะไม่เอานะลูกนะไม่เอานะน้องกลัวน้องกลัว น้องตัวเล็กนะน้องตัวเล็กน้องเขากลัวนะ ไปไปเดี๋ยวพี่พาไปหาแม่นะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่อยู่ไหนแซมไม่เอาน้องกลัวลูกน้องกลัว แซมไม่เอาเดี๋ยวน้องกลัวเดี๋ยวน้องตกใจเดี๋ยวน้องตกใจไปไปไปเดี๋ยวพาไปดูแม่เดี๋ยวพาไปหาแม่น้องก่อน พาน้องไปหาแม่ก่อน ไปไป น้องร้องใหญ่เลย ฟึบฟึบฟึบ ไปไปดูซิแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหนไปไปหาแม่กันดีกว่าไป หาแม่หาแม่ หาแม่กันดีกว่า อะไรล่ะคนนี้อะไรอ่ะ ทำไมอะลูกอยากเล่นกับน้องเหรอ ไปไปช่วยแม่หาแม่ให้น้องหน่อยไป ไปแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน ไม่โดดนะลูกนะไม่โดดนะนี่มีอันตรายอยู่ข้างล่างนะ ไหนแม่หนูอยู่ไหน แม่หนูร้องอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไปลูกไปไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเกาะแน่นๆนะคะไม่ต้องกลัวนะลูก โอ้ยดูหน้าน้อง หาแม่น้องก่อนแซมบ้า แซมบ้าน้องหลงกับแม่ ไปหาแม่ให้น้องก่อน แซมบ้าน้องหลงกับแม่น้องกลัวนะลูก ไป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  ตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้มีนกตรงนี้มีนกอยู่นี่ แม่หนูไหมคนนี้แม่หนูไหม เอาไว้ตรงไหนดีอะ ไว้ตรงไหนดีลูกไปไปดูซิแม่หนูอยู่ไหน นี่ได้ยินเสียงร้องไหมใช่แม่หนูไหมร้องเสียงดังเนี่ย ไปตรงไหนดีลูกไปรอแม่ตรงไหนดี โอ้ยขนยังขึ้นไม่เต็มเลยอ่ะ ตัวกระจิ๊ดนึงหนูกินอะไรได้บ้างเนี่ย เอาไว้ตรงไหนดีอะคะป้าดวง ตรงไหนที่แม่จะมาเจอได้ เนี่ยร้องกันเสียงดังเลย
ปล่อยไว้ตรงรั้วนี่นะแม่เอาไปสู่
ไหนหนูร้องเรียกแม่สิเผื่อแม่ได้ยินมาเดี๋ยวแม่ได้ยินแม่จะได้มารับ ใช่ไหมแถวนี้ไหม อ่ะลองดูตรงนี้นะตรงนี้นะ ไปไหมลูกลองไหม ไปไหมลองตรงนี้นะลูกนะ ตรงนี้ไหมหนูรอตรงนี้ไหม เอาไหมหนูออกตรงนี้ไหม รอเดี๋ยวแม่มารับเออ จะเจอไหมเนี่ยลูก มีใครจะเจอหนูไหมเนี่ย อยู่ตรงนี้ค่ะป้าดวง หล่นมาจากไหนอะ เนี่ยต้นไม้ที่บ้านก็คือ อันนี้ต้นปีบ โกลนหมดแล้ว ตัดซะเหลือแค่เนี้ยเมื่อก่อนคือรังนกเยอะมากแล้วก็ไอ้ไกลๆนั้นคือหูกระจง เมื่อก่อนรังนกเยอะมากเลยแต่ว่า นี่ตัดขนาดนี้ไม่น่ามีใครมาทำรังได้นะหรือว่ามี หรือจริงๆมันหล่นมาจากบ้านอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแถวนี้ก็คือเนี่ย ต้นไม้ทั้งนั้นเลย แต่น้องจะเดินมาได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยไปลูกไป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 เดี๋ยวไปหาแม่กัน ไปไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพาไปหาแม่นะคะ เดี๋ยวจะเอาข้าวไปโรยไว้ในสนามจะได้ล่อนกตัวอื่นๆมาให้นกมาเยอะๆเผื่อหนูจะได้เจอแม่หนูนะ ดูไอ้ตัวแสบ ตัวแสบอยากเล่นกับน้องมาก ไปไปไป ตรงแถวแถวตรงนั้นก็ได้ค่ะป้าดวงแถวแถวเนี้ยค่ะแถวล่มๆเนี่ย เอาข้าวโรยไว้ จะได้มีนกมาเยอะๆ อุ้ยบินเองบินเองไปไหนอะลูก ป้าดวงโรยแถวแถวนี้ก็ได้ค่ะตรงแถวแถวเนี้ยนกชอบมา
กินเลย
ตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยเออตรงนั้นมันร้อนเดี๋ยวแม่จะย้ายเขามา ไปเดี๋ยวไปรอแม่นะรอแม่ตรงนี้นะ ไปพี่อุ้มไปไป ไป ไปโอ้ยเก่งมากหนูเก่งมากลูก ไป ขึ้นมือก่อนไปค่ะ ไปค่ะ
ไม่ใช่ตัวตรงนี้
เดี๋ยวรอแม่อยู่แถวนี้นะเดี๋ยวพี่ออกมาดูนะว่าแม่มาไหมนะ เดินไปไหนอะ หนูรอแม่อยู่ตรงนี้นะ หนู หิวใช่ไหมเนี่ยลูก ตอนนี้ก็เอาลูกเดือยต้มนะคะ มาโรยไว้เผื่อว่านกตัวอื่นจะได้มา แต่น้องไม่ยอมกินเลย น้องเริ่มเดินออกจากขอบสนามแล้ว มาอยู่ที่ขอบสนามตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทิ้งน้องไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็รอดูจากในบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเราเฝ้าไว้แบบนี้เนี่ย นกตัวอื่นก็จะไม่กล้ามากิน โชคดีนะลูกนะ ขอให้แม่มาเจอนะ